คนละครึ่ง plus รักให้เราอีกครึ่งเพิ่มอีก5 plus รัก
มาจากบ้านแม่คำนี้สำซักกับ ทำไอ้คนละครึ่งไอ้ไปใช้จ่ายรายวันนะครับ
อำเภอหนองไข่เจ้า มาลงทะเบียนคนละครึ่ง มาเสียบบัตรยืนยันเจ้า อยากร่วมเจ้า ดีเจ้า จะใช้จ่ายซื้อ ของใช้เจ้าซื้อน้ำยาสระผมอย่างเจ้าซื้อของใช้เจ้าของใช้ประจำวัน ซื้อกับข้าวของใจกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
มาจากร่องเข็มร่องกวาง ลงทะเบียนร้านค้า จ้ะ โครงการคนละครึ่ง คือว่าถ้าเขาบ่ลงก็คือ ร้านค้าเขาก็บ่ได้อันนี้กับเขาอีเนี่ยเขาก็ไปเข้าร้านอื่นใหญ่เนี่ย ช่องทางที่ว่าหารายได้ เพิ่มรายได้อย่างหนึ่งด้วยนะทราบข่าวจากในโทรศัพท์ แอปเป๋าตังค่ะเนาะ แอปเป๋าตัง น่าจะได้ขายของเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย
คนละครึ่ง plus รักให้เราอีกครึ่ง